สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับผมมื้อนี้เป็นวันที่29ครับผมเมษายนแล้วเนาะพี่น้องใกล้จะเข้าเส้นชัยแล้วครับผมก็เลยพาพี่น้องมาที่วัดปู่40ครับผม มาเอาโค้งสุดท้ายก็ว่าได้เนาะพี่น้องครับผมได้ทั้งเลขบน
เข้ามาส่วนกัน
เลขล่างเลยครับผมแล้วก็
ครับ
ปู่ก็จะวงกลมให้พร้อมครับพี่น้องเรียนเชิญทุกท่านติดตามชม
แม่นคันหนึ่งมากจะเป็น 18 19
เอาหนึ่งเป็นหลักสิบ
ตัวเลขประจำงวดวันที่
อันหนึ่งมาหนึ่งต้องอยู่หลักสิบ
2 พฤษภาคม
วันนี้เข้ามาเทียบล็อก
2565 ครับ เรียนเชิญครับ
ครับผม
12 ตัว
ครับ
ล็อก12 ตัว อันนี้คือหลักสิบ0 3 9หลักหน่วยกับ5 6 7 8จับคู่แล้วจะได้เสีย
ครับ
วันนี้เมื่อได้12คู่แล้ว
ครับ
ก็เลยเอา มาคัดออกงวดที่40เห็นไหม
ครับ
อันนี้งวดที่40นี่ มันบ่มีก็เลย ตัดออก สถิติอยู่ที่งวดที่40
ครับ ตัดออกหกคู่
6 คู่แม่น
ครับผม ก็เหลืออยู่หกคู่
6 คู่
ครับผม เมื่อวานนี้ได้
เมื่อ วานก็เล่นเน้น 08
ครับ เม็ดเดียว
08นี่ <coughs> สถิติอยู่ที่งวดที่ แปลว่า25งวดรวดนะ
ครับ
08คันเป็นงวดที่26มันสิออกตัวนี้ มันคันเฮาเอา1 145งวดที่50
ครับ
145งวดที่50มันสิได้ตะ มันสิเขาตาหาตัวเดียวมันมานี่
ครับผม
ทีนี้05 35 95
ครับ
คันเฮาเอาระยะยาวดิ
ครับ
อันนี้ระยะสั้น งวดที่26
ครับผม
คันมันเดินต่อเป็นงวดที่26ตัวนี้คันมันเดินต่อมันจะเป็นงวดที่40คันเฮาเอาสถิติ1ตัวมาตัวงวดที่50 นะ1
ครับ
145นะมันมีแต่หา ก็จะเริ่มตัวนี้แต่ว่าเราไม่ได้ว่องให้
ครับผม
05นะคะ
05เม็ดเดียว
นี่นะครับท่านผู้ชมเม็ดเดียวนะครับ บน แนวทางของปู่40นะครับ งวดวันที่
ค่ะ
2 พฤษภาคม 2565 นะครับ เมื่อนี้กะวันที่อะไรนะ
แล้วก็วันที่29เนาะค่ะเนาะผู้ใด
ครับผมกะหวังว่า FC อาจจะหาซื้อท่านนะครับลอตเตอรี่ นะครับ
ของ อันนี้รางวัลที่1เนาะค่ะเนาะเพราะมันเป็นสูตรบน
ครับ
นะคะฉะนั้นท่านผู้ชมต้องซื้อมันถึงรางวัลที่1นะคะ นะ
<laughs> มันจะมีอยู่6คู่
ครับผม
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเขาวงกลมที่ 08แต่ว่าคันมักสถิติยาวๆจะเป็น05
ครับ
ค่ะก็คือสถิติ40งวดซ้อนนี้ก็สิเป็น 05นะคะ
แม่น
ตัวที่ปูคัดออกนี่ก็สิมี35 95นะครับ36 96ครับ38กับ98ครับตัวที่คงไว้นี่ก็สิมี05 06 07 08 37แล้วก็97นะครับปูครับ
ซุ่มตัดนี่39งวดยังตัดอยู่นะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ยังตัดอยู่ยังมันบ่ทันได้พานะ
ครับผม
มันยังอยู่นั่นอยู่ แบบงวดก่อนเขาตัด5 5 5 1 5 9 7 1 7 9 จังซี่นะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
แบบเดียวกันกับเลขล่างตัวนั้นเนาะ
ครับ
มันสิเป็นลักษณะเดียวกัน
ก็คือปูตัดหา1หา9ออกเหลือไว้แต
แม่น่
58 คู่เดียวนะครับท่านผู้ชม
แม่น เดี๋ยวนี้มันมีอยู่6คู่บ่ต้องกลับ
ครับ
ไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับนะคะ
ถ้าเฮาสิเน้นระยะสั้นงวดที่26มันจะเป็น
ครับ
08ถ้าเฮาเอา ตามสถิติงวดที่40เลยนี่ มันจะเด่นที่ 05แต่ว่าเฮาบ่ได้วงกลมให้
ครับ
ฟังเอา
ล่างยัง46คือเก่านะครับปู ขอเบิ่งสูตรล่างนะครับ
ล่าง
ล่างยังคงเดิม
ครับ ล่างยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนนะครับ ครับ
อันนี้ก็คือข้างล่างนะคะ
ครับ วิ่ง5กับ6เหมือนเดิมนะครับตัวเลขเหมือนเดิมเลยไม่เปลี่ยนนะครับท่านผู้ชมเนาะ กับ4คู่นะครับมี4 5 4 6 3 6แล้วก็9 6นะครับเด่นที่4 6ครับกลับได้คู่เดียวนะครับก็คือ 36
ล่างเป็นงวดที่
ครับ
ค่ะ
42เดินได้ดี
ครับผม
งวดที่42
ค่ะงวดที่42แล้วนะคะตอนนี้6กับปู
ครับ
3ใบ
ครับผม
ค่ะว่าจะมาซื้อก็อดใจว่าได้ปูยามาถือน้ำโม นะคะ
ครับท่านผู้ชมเนาะนี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางของปู40นะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับเม็ดเดียวนะครับในงวดวันที่2พฤษภาคม2565นะครับ
ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับท่านผู้ชมเนาะ
เหรียญ
ท้าวเวสสุวรรณนะครับ
ท้าวเวสสุวรรณนะคะกับปู40ให้ FC แฟนคลับนะคะที่จริงว่าจะส่งมืออื่นแต่ว่าถ้าเป็นมืออื่นคิดว่ามันน่าจะบ่ทันมือเลขออกก็เลยฝากว่าเอาให้
ครับ ครับ
FC นะคะ
FC ท่านใดนะครับที่ยังบ่ได้บูชานะครับก็ โทรเข้ามาสั่งจองกันได้นะครับที่เบอร์ที่ขึ้นช่วยด้านล่างเลยนะครับ699
ค่ะ
บาทเปิดดวงให้ฟรีนะครับปู
แม่น
เปิดดวงให้ด้วยนะคะ
ครับ เปิดโชคเปิดลาภเปิดวาสนานะครับการเงินการงานนะครับ
ค่ะ
จะเล่นรุ่งเรื่อง
ครับผม ขอเบิ้งนะครับปูเหรียญ
ซื้อง่ายขายคล่อง
ครับ เหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็นาคเกียวซับนะครับ
ค่ะ
499นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ผู้ใดสนใจเช่าบูชาก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้หน้าจอเลยเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
แต่ว่าก็มีหลายสีแต่ว่าสีใดก็ดีเบิดนะคะท่านผู้ชม
ครับ
ดีอย่างนี้ก็ดี
ครับ
เอานะคะเดี๋ยวเรามาเบิ่งเหรียญนำกันเนาะค่ะตัวเลขท่านผู้ชมน่าจะแคปหน้าจอไว้เบิดแล้วเนาะ
เดี๋ยวเรามาเบิ่ง นี่เหรียญท้าวเวสสุวรรณที่จริงมีหลายสีนะครับบ่ว่าจะเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินสีเขียวสีทองนะครับสีเหลืองสีม่วงสีนะครับ
แม่น
แต่ว่าสีไหนก็ดีหมดเด้อท่านผู้ชมของดี
ครับ
อยู่ที่ความเชื่อแล้วก็ความศรัทธาเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับผม 199 นะครับ สนใจโทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ที่ขึ้นโชว์ให้ด้านล่างนะครับ ส่งฟรีนะครับทั้งแบบโอนเงินแล้วก็เก็บเงินปลายทาง เปิดดวงให้ด้วยนะครับ
อันนี้ก็คือเหรียญท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะผู้ใดสนใจสั่งจองส่วนตัวเลขของปูนะคะ
ครับ
ก็คือข้างล่างนะคะ เม็ดเดียว46นะคะท่านผู้ชมเนาะผู้ใดหาลอตเตอรี่ได้ก็ไปหาจับจองไว้ก่อนนะคะสมมติก็ได้มา3ใบเนาะค่ะเนาะว่าสิบ่ซื้อน้ำมูกอะ
ครับ
บ่ถือน้ำมูหลายงวดแล้วนะคะ
ส่วนล่างสถิติ
ค่ะ
เดินยาวกว่าบน
ครับ
ค่ะ สถิติล่างเดินยาวกว่าข้างบนนะคะ
งวด ล่างงวดที่42 อันนี้บนงวดที่40
ครับ ครับ
งวดที่40ถ้าเฮาเน้นตามงวดก็สิเป็น
ครับ
05ถ้าเฮาเอาเน้นแบบ ระยะสั้นงวด25งวดรวดจังซี่นะ
ครับ
มันจะเป็น08
ครับผม นะครับท่านผู้ชม
เขาแล้วมาวงกลมที่สถิติหน่อย
ค่ะ
ที่แน่ๆเขาก็ซื้อจังซี่ล่ะ
ค่ะ
เอาจังซี่
ครับ
แต่ว่าก็เด่นที่หลัก10ก็คือ0หลักหน่วยก็คือ8นะคะ ถ้าเดินยาวคือ05ถ้าเดินสันๆมากก็คือ08นะคะท่านผู้ชมฉะนั้นก็ น่าจะมี เน้น08กับ05นะคะกันไว้เนาะคะท่านผู้ชมเนาะตามสถิติของปูเนาะค่ะ
ชัดเจน
ชัดเจน ไว้เงินปูเขา ไม่อันนี้ปีน้อยคอย นี่ปี
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับผมมื้อนี้บุญผลา พาโชคบุญผลาพารวยได้พาพี่น้องมาที่ วัดปู่40ครับ พาพี่น้องมาเอาเลขบนและก็เลขล่างพร้อมเนาะ ส่วนปู่ก็ได้ตัดออกหลายโตอยู่พี่น้องแล้วก็วงกลมให้พร้อมส่วนที่เหลือเนาะพี่น้องครับสำหรับ05กับปู่ก็ เว้านอกรอบอยู่ว่ามันเข้ามาต่อเนื่องกับยานลุดว่าสั่น05ก็เลยบ่ได้วงกลมส่วนตัววงกลมก็คือ08เนาะแล้วก็ตัวเลขกันนำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นนำกันแล้ว ครับเห็นชัดๆชมนำกันแล้วเนาะพี่น้องขอบคุณสุผู้สุคนที่ติดตามอันนี้คือกุฏิ เมื่อสักครู่ พระสงฆ์ก็นั่งชั้นเข่านี่แหละพี่น้อง ครับสายบุญก็ได้ส่ง ปัจจัยมาครับ ปู่กระเบื้องงามครับพี่น้องภาคภูมิใจและก็ อนุโมทนาสาธุกับสายบุญที่ได้เฮ็ด สถานที่ให้พระสงฆ์ นั่งครบชั้นเนาะพี่น้อง งามครับ เหลื่อมยุบยุบอยู่พี่น้องครับผมกระเบื้องครับ หุ่นละเล็กละน้อยครับ กระเบื้องวัดนี่ส่วนมากจะเป็นลายๆเด้อพี่น้อง เพราะว่าจะบ่เป็นเนื้อเดียวกันครับผมก็แล้วแต่ศรัทธาผู้ที่จะ ทานมาเนาะครับผม ครับ ก็เลยบ่ได้เป็นสีเนื้อเดียวกันเพราะว่าสั่งคนละเทือ บางท่านก็นำกระเบื้องมานำมันก็เลยเป็น บ่สีบ่อันเดียวกันเนาะพี่น้องครับเข้าใจตามนี้ครับผม บุญผลาก็ จะขอลงจากไลฟ์สดเลยเด้อพี่น้องเด้อครับผม ฝากกดติดตาม Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทั้งช่องเลยเด้อพี่น้องครับผม มีอันใดดีๆบุญผลา พาโชคบุญผลาพารวย ก็ จะนำมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เมืองน้ำกันครับผม ไลฟ์สดหน้าค่อยพอกันใหม่เนาะพี่น้องครับผมสวัสดีครับทุกท่าน